โพสต์แรก ตี๋ธนพล ส่งกำลังใจให้แอฟทักษอร หลังพิธีฌาปนกิจอำลาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ เรียกว่ากำลังใจจากพี่น้องคนในวงการบันเทิงนะคะ ถูกมาส่งให้กับแอฟทักษอรนั้นมีอย่างท่วมท้นนะคะ หลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งนะคะ บรรยากาศภายในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยบรรยากาศวันงานพิธีฌาปนกิจอำลาลัยคุณพ่ออนุสรณ์คนบันเทิงนะคะ ต่างเดินทางมาร่วมส่งคุณพ่อไปสู่สุคติภูมิบนสวงสวรรค์อย่างมากมาย ซึ่งรวมไปถึงพระเอกรุ่นน้องตี๋ธนพลนะคะ ก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้พี่แอฟในงานพิธีฌาปนกิจอำลาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ไปสู่สุคติภูมิบนสวงสวรรค์ พร้อมกันนี้นะคะ หนุ่มตี๋เนี่ยก็ยังช่วยต้อนรับแขกพร้อมแจกของชำร่วยให้แก่แขกที่เดินทางมาส่งคุณพ่ออนุสรณ์ในครั้งนี้ด้วย เรียกว่ากำลังใจนะคะ ส่งถึงมามีแอฟท่วมท้นจริงๆค่ะ ซึ่งในงานนะคะก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าน้องปีใหม่ หลังจากได้ส่งคุณตาอนุสรณ์ขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้ว ก็กั้นน้ำตาไม่อยู่โผล่เข้ากอดป๊าป๊าสงกรานต์เป็นโมเมนต์ที่บีบหัวใจ เป็นภาพที่อบอุ่นของคุณพ่อและคุณลูก และในเวลาต่อมานะคะ ตี๋ธนพลได้โพสต์แรกถึงพี่แอฟทักษอรนะคะ หลังพิธีฌาปนกิจอำลาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ โดยหนุ่มตี๋นะคะได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับคุณพี่แอฟพร้อมแคปชั่นว่า ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้พี่แอฟทักษอรนะครับ พร้อมกับอีโมจิหัวใจสีขาว หลังโพสต์นี้นะคะ เผยแพร่ออกไปด้านคุณเปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวของมามีแอฟนะคะ ก็เข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณครับ แล้วก็มีแฟนคลับนะคะ ต่างเข้ามาให้กำลังใจมามีแอฟและน้องตี๋มากมายนะคะ อาทิเช่น น่ารักที่สุดค่ะ ภาพนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณแอฟค่ะ ตี๋แอฟกำลังใจดีๆ มีให้กันในวันที่ฟ้ามัวหม่น เป็นความรู้สึกที่งดงามที่สุดค่ะ น้องตี๋น่ารักมากค่ะ มิตรภาพดีๆ หวังดีต่อกัน ขอเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยเช่นกันนะคะ ทำไมเราเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกปลื้มใจแบบสุดๆ เป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ น้องตี๋หล่อน่ารักและสุภาพมากค่ะ น้องตี๋น่ารักมากๆค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับพี่แอฟด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับพี่แอฟด้วยนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่แอฟด้วยนะคะ เป็นภาพที่หาดูยากแบบนี้ต้องเก็บไว้ดู น้องที่มาเป็นกำลังใจให้พี่แอฟน่ารักมาก น่ารักกับพี่แอฟตลอดไปนะ ขอบคุณครับน้องตี๋ ขอแสดงความเสียใจกับพี่แอฟและครอบครัวด้วยนะครับ ท้ายนี้นะคะ แอดเนี่ยก็อยากให้แฟนๆน้องตี๋แล้วก็แฟนๆของมามีแอฟนะคะ ส่งคอมเมนต์ร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญไปสู่สุคติภูมิบนสวงสวรรค์ด้วยกันนะคะทุกคน